เสือกล้วยพ่อกูนี่ละ
นี่ล่ะ
นะฮะเสร็จฉากเพื่อก็มากันต่อ
แค่
โอเค
เออ
แหลมมากแหลมมาก
แนวดีแนวดี
แนวดีแนวดี
ออนรายงานตัว
สวัสดีค่
แนวตะเข็บบ่
ครับ
ะ
แนวตะเข็บ
ไม่ใช่แดนบ่แม่นแนวตะเข็บชายแดนนะคะ
<laughs>
คนละแนวกันนะคะมื้อวานนะคะ บอก คัด
อุ้ยต้มปลายอง
ต่อ
ต้มปลาเลยนี่
ต่อ
บอกว่าสีหมกป่า
เกิดที่ต้มป้าวะ
ค่ะมื้อวานนะ
ซิว
ไม่เป่งไหม
คะ บอกว่า สิมกปลาซิวนะคะ แต่ว่ามื้อนี้หาปลาซิวบ่ได้ได้ปลาอีหยังคะไอเด่น
อืม
ฮะปลานวลจันทร์
ปลา
ปล
น้อย
นวลจันทร์
านวลจันทร์
อ้าวทุกเบ็ดพร้อมทุกเบ็ดพร้อมเอ้ยดีดีดี
อ่ะดึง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 
<laughs> ดึงดึงดึง
เอาขึ้นแล้วไอเด่นขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ของพี่เนียวจะเล่น
ยังจะเล่นอีกยังอีก
ติดพันจากชามิติดพันจากชาเมื่อกี้
ยังอีกโอ้ย
โอเค
ว่านจนเมื่อยยังมาเด่น
นะคะ
มวนครับ
ว่าจุดเมื่อยนะคะ ปลานวลจันทร์นะคะสังเกตนะคะเอาไม้ออกก่อนเนาะ
อืม อืม
สังเกตบางอย่างนะคะหูจะได้ว่าเป็นปลานวลจันทร์ สังเกตเบิ่งนะคะดูคลิปมันนะคะ คลิปตรงนี้จ้ะ
คลิปหรือคลิป
คลิป
คลิปโอเคโอเค ต่อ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 
จ้ะ นะคะสังเกตเบื้องนี้นะคะมันสิมีสี
อืม
สีส้ม
สีส้ม
อมเหลืองนะคะ
อืม
ออกสีนวลๆนะคะ
อืม
นั่นแหละค่ะ
อืม
คุณพลัง
ต่อไปก็จะเป็น
การพิมพ์
เป็นการซิมนะคะ
ว่าแล้วเชียว
เพราะว่า เฮาย่างไว้ ตอนที่เฮาไปถ่ายถ้ำเนาะค่ะ
อืม พอถ่ายทำเสร็จก็มาชิมต่อ
แม่นค่ะ
อืม
มาเบิ่งนะคะสีสุกคือสีดิบ แต่ว่ามื้อวานนี้ ต้มมาม่า
มาม่า
เส้นบ่สุก อืดเบิดกองได้ค่ะเล่นขี้เบิดกองค่ะ
กีแต่
คิดแต่
เลย
ขี้แตกด้วยค่ะเบ้าหยองโดยเฉพาะเบ้าหยอง
คิดเต็น
กีแต่
เป่าแห้งกันสี่รอบแล้วมั้งวันนี้เนี่ย
<laughs>
โอ้ไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
โอ้ ปลาสีนวลปลาสีนวลพอได้ขี่ปลานวลจันทร์ <laughs>
ไปสิ มาลงจาน ปาสีนวล งงเลย
บ่ได้ขี่ด้วยค่ะ
อือฮึ
ขี่เต็มท้องเลยด้วยค่ะเพื่อน
เพียเพียเพีย
เพียอ๋อ
อ๋อ
เพียไอเพียเดียวกันกับเพียงัวไหมคะ
เพี้ย
หรือคนละเพีย
ใกล้เคียงอ่ะ
อ๋อใกล้เคียง
แล้วประคอหลุด
ไอ้
แล้วว่ามันหลุดของน้องไหน
น้องยายปากคอนใหญ่ ปากคอนใหญ่สิตก สนิทกับเอาเนาะ
สวัสดีครับ
ยังไม่หยุดอีกยังไม่หยุด
ยังอีก
ยัง
อีก นะคะ ซิมเบิงนะคะว่าเนื้อสุกบ่
ครับ อืม
มันคือออกแดงๆมันสุก
มันสุกแล้ว
มันติดลิปสติกนี่น่ะ
แล้วแม่นบ่
อืม
โอ้ ซิมเบิ่ง
ทำไมต้องทำหน้างั้น
ติดรีเทนเนอร์
นี่คือปลาเข็ง
พี่ลินเนี่ย
สุกบ่ล่ะซิมซิมซิม
ซิมเบิ่งเอ้ยดวง
ซิมซิมบ้างซิมบ้าง
เนาะ
ใส่ได้ปะ
ปิ้งปลาได้ใส่เกลือบ่เนี่ย
<laughs> หลง
ไม่มีอ่ะไม่มีเกลือเหรอ
หลงใส่เกลือ
อ๋อลองใส่เกลือ
เข้มน้ำมือเจ้าของกับพ่อแล้ว
โอเคนี่ล่ะ
แมนแมนอือฮึ
ขอท่าขอท่า
อูมามิบ่ต้องใส่ อูมามิเขาใส่อูมามินี่ล่ะ
อืม
จะจกอีหยังมาเนี่ย
<laughs> กี่ฉากกี่ฉากแล้วไม่รู้จะฝัดตรงไหนบ้าง
เป็นแม่เป่งน้ำบ่
ก็ย่างไว้2ตัวนะคะ
ครับ
2ตัวไอเดนจะกินเบิ่งแซ่บบ่
เสียบอยู่ใส่แม่เป่งน้ำตัวหนึ่ง
จะไม่เป้ง
ใส่แม่เป้ง
แม่เป่ง
อ๋อนี่ไง
อ๋ออันนี้ก็เป็นแม่เป้ง
อ่ะ
แม่เป้งซอยมาจากเพื่อนค่ะกบม่วงค่ะ
กบม่วง
จ้ากบม่วงนี่แหละค่ะ
ของเหลือจากการถ่ายทำ
ของเหลือจากการถ่ายทำอุดมไปด้วย อาหาร
ชั้นสูง
จากธรรมชาตินะคะ
โปรตีน
มึงจะจื้อ
เจอ
เลือดน้องแท็กซี่
โอ้ยบ้านอะไรยังรั่วอีหลี
ยังไง
ยังอีกยังอีก
เล่นเล่นเล่น
โอเค
ตัวนี้ก็สุกแล้วมั้ง
ไม่ไหวละ
ออนสุกอยู่
สุกแล้วนะคะ
ครับ
ปลา
นวล
นวลจันทร์สติจะบอกว่าปลาสีนวลปลานวลจันทร์นะคะ2ตัวนะคะ
<laughs> ครับ
กินเบิดกองท้ายเลยล่ะ
ถ่ายทางกอง
โมได้ในกองคือว่าดิบอลนะคะ
ไปเราตรงคอประคอกินอยู่บ้าน
ค่ะกะถ้าติดตามชมนะคะ ภาพหรือว่าคลิปนะคะต่อไป
อ้ำ
ตกใจหมด
ใจอะไรกินกล้วยให้มั้งเนี่ย อ้ำอ้ำอ้ำดูครับดู
น้องมากินกล้วย
เฮ้ย
ขัดไอเดินป่อนน้องก็สิกินไทย
อ้ำ
ยังไม่หยุด
อ้ำหนึ่งคำอีกยังอีก โอเคครับน้องแกจะไม่กินคำใหญ่เนาะ แกค่อยๆกินครับ เดี๋ยวมันจะหมดเร็ว
ไอ้วงนึงก็เอิญว่ากล้วยน้ำว้านะคะ
อ่ะทิ้งท้ายทิ้งท้ายฝากมาฟังนางในเอ้ยหนัง
ค่ะ กะขอฝากผลงานนะคะ ละครหนังสั้นเรื่องบ่าวบ้าน The Degree นะคะ เร็วๆนี้นะคะ อาจจะ
ไม่นานไม่นาน
เออ
บอลดนเกินล่อนะคะ อาจจะเป็นปลาย
กินกบกินเขียดกินป่ากินกบกินเขียดกินป่า
มึงอย่าจื้อ
เราปิดรายการดีกว่าเนาะ
เริ่มเพี้ยนแล้วเริ่มเพี้ยน
เริ่มบ้าเหมือนไอ้หยองละ
รูปต่อไปเอาสิดีกว่ารูปต่อไป
อืม
ถ้าครบ 2,000 like
2,000 ไร่
โอเค 2,000 like เพราะว่ารูปแรกที่ลงไปขอ1,000 like เนาะ
แมนแมนอ่า
รูปต่อไปถ้าครบ 2,000 like
สิทอดสินให้มึงวะ
<laughs> ถอดสิทธิ์เลยอยากอายเขา
ถอดทินเด้อถอดทินแล้ว
โอ้ย ถอดสิทธิ์
จะลงวันแหก็เบอร์
บ่เออ
เออสนุกวันนี้เออคืออยู่แยงให้มาแข้งน้ำ
สิจับสิงมปลาเออ
ถอดทินถอดทินถอดทิน
บ่เอา
อัน ไปยืมอีตู่มาติ
ด่าไปพี่ตูมา
มาเดินกับพึ่ง
ว่าจะขี่กล้วยให้มึง
ถ้าครบ
2,000
2,000 like นะคะรูป
อืม
ที่ลงนะคะ
อือฮึ
ถ้าครบนะคะซีมี่ยังมาเซอร์ไพรส์นะคะฝากติดตาม
อือฮึ
ในคลิปต่อไปกันแล้วกันนะคะ
ครับผม
มื้อนี้ กะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับมกบ่แม่นมกนะคะย่างปลา สีนวล
สีนวลอีกแล้ว
นวลจันทร์นะคะ
เออ โอเค
มื้อนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
กินกบกินเขียดกินปลากินกบกินเขียดกินปลา
อย่าจึง
มึงอย่าจื้อ
ไปเป็นศรีธัญญามา
รับยาต้องเข้าสาม